ลาโยมนั่งรู้ลมหายใจเนี่ยเมื่อเช้านี่เอง พาโยมก็นั่ง สมาธิแล้วก็โยมก็บอก จิตดิฉันนะคิดแต่เรื่องโมโหเรื่อยเลย นี่จิตมันไปงั้น เราให้นั่งรู้ลมหายใจมันไปคิดเรื่องโกรธไม่พอใจใช่ไหม เพราะนั้นเวลาโยมนั่งรู้ลมหายใจเนี่ย ลมคืออะไร ลมคือรูป พระศาสดาตรัสไว้เอง พระองค์ตรัสว่าลมหายใจเข้าและลมหายใจออก นั้นคือกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเห็นนะ ลมคือกายเพราะฉะนั้นเวลาโยมรู้ลมโยมไม่ต้องไปกังวลเอ๊ะฉันยังไม่ได้พิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเลยหรือกระดูกน้ำเหลืองน้ำเลือดไม่ต้องนะ โยมอยู่กับลมเนี่ยพระศาสดาอธิบายจนกระทั่งเข้าวิมุตติได้เลย ไม่ต้องอย่างอื่น เพราะนั้นยืนยันโดยคำพระศาสดาว่าลมคือกายกายคือลม นะ ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้นเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำเห็นนะ นั้นตามเห็นกายในกายไม่ใช่โยมต้องพิจารณาธาตุดินอย่างเดียวอยู่กับลมก็ได้ นะ และเรียกว่าผู้นั้นกำลังทำความเพียรเผากิเลส โยมอยู่กับลมนี่เผากิเลสแล้วนี่เผากิเลสเพราะจิตมันอยากจะเคลื่อนออกไปเห็นนะ เพราะนั้นโยมรู้ละรู้จักละลมคือรูป นะ จากนั้นรู้ลมไปมาปุ๊บไปคิดเรื่องอดีต ความจำได้หมายรู้พระเจ้าเรียกอะไรสัญญา เห็นนะ สัญญาเกิด เวลาโยมไปคิดสัญญารูปจะดับจิตจะดับจากรูปคือลมหายใจ แล้วจิตดวงใหม่จะไปเกิดในสัญญาโยมเพลินไปสัก1 นาทีโยมดึงกลับมาอีกสัญญาจะดับ ลมจะเกิด รูปนามเกิดดับแล้วแค่นี้แค่นี้เอง เห็นไหม พระเจ้าอธิบายด้วยพระองค์เองในเรื่องของอาหารสี่ในเรื่องกัปพลี อาหารสี่ตั้งแต่กัปพลีกาลาหารผัสสาหารมโนสัญเจตนาหารวิญญาณอาหาร แล้วอธิบายในวิญญาณอาหารว่ารูปนามเกิดดับแค่นี้ ใครเห็นแค่นี้ อริยสาวกผู้นั้นเนี่ยกำหนดรู้การเกิดดับของรูปนามได้แล้วแค่นี้เอง